เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก้อยกับเกม Ragnarok Landverse นะครับก็วันนี้จะเป็นตัวไกด์ Hunter สายนกผสม ADL ครับเริ่มที่ ADL คืออะไรก่อนเลยเห็นคนถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันมันย่อมาจาก AG Dex Luck นะครับก็คือเดี๋ยวเป็น stat หลักที่สายนี้ได้ใช้คือต้องเล่าก่อนว่าอย่างของ Landverse เนี่ยสูตร damage นกจิกนะครับเขาเวอร์ชันล่าสุดของเกาหลีมาซึ่งก็จะเป็นแบบตามในจอครับก็คืออย่างความแรงนกเนี่ยไม่ได้คิดตามค่า INT เหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ว่าจะมีคิดจากค่า DEX กับค่า AG เข้าไปแทนซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีมากถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราเล่นตัวสายยิงสายเบิ้ลเนี่ยมันก็ใช้ตัวค่า DEX กับ AG อยู่แล้วพอกลายมาเป็นสูตรนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเราได้ทั้งตัวนกจิกแรงด้วยคนยิงแรงด้วยผสมกันเป็นไฮบริดได้แล้วก็พอไม่ต้องอัพ INT แล้วเนี่ยเราก็สบายใช่ไหมครับมีแต้มเหลือไปอัพอย่างอื่นมากขึ้นโดยที่จากในสูตรนะครับตัวค่า AG เนี่ยก็จะมีน้ำหนักกว่าตัวค่า DEX นะครับเพราะว่าในสูตรเนี่ย AG มันหาร2แล้วก็ตัว DEX เนี่ยหาร10ก็เข้าทางเราเลยถูกไหมครับเพราะว่าอย่างของ Landverse เนี่ยเราอยากอัพตัวค่า AG เยอะๆอยู่แล้วเวลาตอนบอทเนี่ยจะได้หลบมอนพิ้วๆไม่เปลืองยาเยอะไม่ตายเวลาบอทนอนเนี้ยครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างของสายธนูก็คือตีไกลครับอันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับสมมุติแบบตอนเซิร์ฟไทยเปิดแรกๆเนี่ยคนมันจะเยอะมากใช่ไหมครับแบบว่าล้น map เลยเนี่ยสายตีไกลอย่างน้อยๆมันก็คือได้มอนมากกว่าสายตีใกล้ครับก็คือไม่ต้องเดินเข้าไปถึงแบบว่าหน้าจุกมอนก็สามารถตีได้คืออันนี้อย่างตอนบอทเนี่ยเซิร์ฟนี้สายตีไกลนะครับตัวธนูเนี่ยมันจะมี nerf ระยะนิดนึงครับก็คือไม่ได้ยิงได้สุดจอเหมือนยิงปกติแล้วแต่ว่าก็ยังไกลกว่าสายตีใกล้นะครับแต่ว่าข้อเสียของสายนี้นะครับก็คือกึ่งๆบังคับเลยว่าถ้าเกิดสมมติใครจะเล่นนะครับอย่างน้อยๆก็ควรจะซื้อตัวลูกธนู unlimited สักแบบหนึ่งไว้ครับมันจะมีเป็นถ้าเกิดธนูไร้ธาตุนะครับก็อาทิตย์ละประมาณ50บาทหรือว่าถ้าเกิดเป็นธนูธาตุไฟธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาทิตย์ละ100บาทครับเพราะว่าไม่งั้นสายนี้คือลูกธนูหมดเร็วมากนะครับยิ่งถ้าเกิดสมมติใคร attack speed เยอะเนี่ยก็ยิ่งหมดไวมันจะทำให้เราบอดนอนไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกธนูหมดก่อนแบบสมมติเรานอนไปเนี่ยครับนอนไปได้3ชั่วโมงต้องตื่นมากลางดึกมาเติมลูกธนูทีก็ไม่ไหวถูกไหมครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ status สกิลแล้วก็ของสวมใส่กันต่อครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเรื่องของการอัพ status ก่อนนะครับก็ตัวแรกครับค่า AG อันนี้สำคัญมากก็คืออัพไว้เยอะเลยบางคนจะ90ก็ได้จะ95ก็ได้จะ99ก็ได้ก็คืออย่างค่า AG เนี่ยตามที่เราเห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับมีผลกับตัว damage นกเยอะมากเยอะกว่าค่า DEX แต่ว่าต่อให้ไม่นับเรื่องของ damage นกนะครับก็ต้องมีสูงอยู่ดีเพราะว่าเราก็ต้องการให้ตัวละครเราเนี่ยตีเร็วด้วยใช่ไหมครับตีเร็วเนี่ยนกก็จะออกบ่อยขึ้นเพราะว่ามันจะสุ่มทุกครั้งที่เราโจมตีถูกไหมครับแล้วก็ไหนจะยังมีเรื่องที่เราต้องการค่า flee สูงๆไว้หลบมอนเวลาตอนบอทเนี่ยจะได้ไม่โดนมอนตีเยอะไม่เปลืองยาด้วยครับก็สรุปว่า AG นะครับสำคัญมากก็คือจะอัพตั้งแต่แรกๆเลยครับแล้วก็อัพไว้สูงด้วย 90-99 อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวค่า DEX อันนี้ก็จะต้องอัพเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราตีไม่โดนเนี่ยตัวนกมันไม่ออกนะครับก็คืออย่างค่า DEX เนี่ยมีเพิ่มความแม่นยำด้วยแล้วก็ช่วยให้เราตีธนูได้หมายถึงว่าโจมตีด้วยธนูนะครับยิงแรงขึ้นด้วยอย่างอันนี้ในจอนะครับตัวค่า DEX เจก็อัพไป40ครับก็อาจจะไม่ได้เน้นเยอะเท่าตัว AG ใช่ไหมแต่ว่าก็ช่วยได้ครับให้ตีโดนแล้วก็เพิ่ม damage ธนูเราแล้วก็ค่า luck นะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าค่า luck เนี่ยจะมีผลต่อการที่นกออกครับก็คือ3 luck ได้นกออก 1% ถูกไหมครับอย่างอันนี้อัพไป มันจะเป็นรวมนะครับ สมมติตัวหน้า 70เนี้ยตัวหลัง 20 สมมุตินะครับเป็น 90 ก็คือนกเรามันจะออก 90%อ้อพูดผิดครับ ออก 90 หาร 3 เป็น 30%นี้นะครับ สรุปว่าก็จะเป็นตามนี้ครับ AG up เยอะๆ ถูกไหมครับ ยิงเร็วหลบมอนได้ แล้วก็เพิ่มความแรงนก Dex ก็คือเพิ่มความแรงนกเหมือนกัน แล้วก็เรายิงแรงขึ้นด้วย แล้วก็ช่วยให้ตีโดนนะครับ แล้วก็ตัวค่า luck เพิ่มเปอร์เซ็นต์นกออก แล้วก็ถ้าเกิด point ที่เหลือนะครับอาจจะอัพพวกจริงๆเจว่าอาจจะอัพ Dex กับ luck เพิ่มเลยก็ได้ไม่ต้องไปอัพค่าอื่น หรือว่าใครจะแปะ VIT ไว้หน่อย ให้ตัวละครถึกขึ้นงี้ก็ได้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวสกิลอันนี้ก็อัพง่ายมากเลยครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลย จะเป็นตามนี้นะครับอย่าง job แรกเนี่ยก็คือแทบจะล็อกแล้วนะครับจะเป็นตัว RI 10 ใช่ไหมครับได้ Dex บวก 10 Vulture Eye เพิ่มระยะในการยิง Improve ที่เป็น buff กดแล้วเราได้ตัว Dex กับ AG เพิ่มนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะฟรีแล้วจริงๆเราใช้แค่ 3 ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ผสมใช้สกิลถูกไหมครับแต่ว่าเราก็อัพ double ไป 10 แล้วก็ Arrow ไป 9 ก็ได้ครับก็ทั่วไป ทีนี้ job 2นะครับก็จะเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยครับเอาพวก passive ให้เต็มถูกไหมครับ Beast Bane นี่ก็คือจะได้ตัวพลังโจมตี อันนี้จะเป็นของเรามั้งถ้าเกิดเจจำไม่ผิดน่าจะเป็นของเราโจมตีต่อตัวสัตว์กับแมลงนะครับแรงขึ้น Falcon Mastery อันนี้ก็ต้องอัพไว้นะครับจะได้แบบว่าเช่านกได้นี่คือแบบว่า basic เลยถูกไหมครับแล้วก็ตัว passive อันนี้ให้นกเราเนี่ยจิกแรงขึ้นแล้วก็ต้องมีตัว Beast Beat ด้วย Beast Beat นี่ก็คือเวลาตอนที่เรา auto ไปเนี่ยมันจะนับเป็นออกสกิล Beast Beat แบบ auto เนี่ยครับก็ต้องมี Beast Beat level 5ไว้ด้วย จริงๆก็คือใช้แค่นี้เลยจะอัพสกิลนี้แปะไว้เพิ่มก็ได้detect เอาไว้แบบว่าใช้นกบินหาตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัวที่แบบล่องหนอยู่ตัวที่แบบว่ามุดดินอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็พอยที่เหลือเราก็อาจจะอัพไอ้พวกสกิลแท็บนิดหน่อยก็ได้ตามที่เราใช้งานนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ก็อันนี้จริงๆจะค่อนข้างฟรีสไตล์ครับเราใส่อะไรก็ได้เลยครับที่แบบว่าช่วยให้ตัวละครเราตีเร็วขึ้น ตีแรงขึ้น หรือว่าได้ค่า luck เนี่ยครับให้นกมันออกบ่อยขึ้นนะครับก็เดี๋ยวอันนี้เจพาไปดูตัวอย่างจากที่เจใส่ตอน CBT ละกันครับอันนี้คือแบบ basic เลยนะของแบบว่าหาได้ทั่วไปเลยครับก็จะเป็นตัวหมวกนะครับจะเป็นหมวกกัปตัน แต่ว่าอันนี้จริงๆไม่ต้องหมวกกัปตันก็ได้นะไม่ได้ตรงสายซะทีเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็พอใช้ได้ก็คือได้ค่า Dex ใช่ไหมครับแล้วก็ได้ตีไกล7%แต่ว่าไม่รู้ว่าเปิดจริงมันแพงหรือเปล่าไงถ้าเกิดสมมติมันแพงก็เอาหมวกอื่นก็ได้ครับแต่ว่าหมวกเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นหมวกกาชานะครับ tier สูงๆเนี่ยเวลาตอนที่เราบวก7แล้ว off เนี่ยมันจะได้ลุ้น off attack speed ครับ attack speed เนี่ยช่วยได้เยอะ ถ้าเกิดสมมติเราได้หมวกมาแล้วเป็น attack speed 2แถวนะครับแถวเดียวก็ช่วยแล้วนะ2แถวก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเรายิง190มันก็ยิงเร็วนกมันก็ออกถี่ขึ้นถูกไหมครับหลักๆคือไอตัวกัปตันนะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดได้ attack speed แถวเดียวหรือ2แถวก็จะดีครับแล้วก็ตัวหูนะครับอันนี้ใส่หู attack speed 2%ก็ช่วยได้นิดหน่อยไม่ได้ช่วยเยอะแต่ถ้าเกิดราคาไม่แพงก็ดีครับตรงปากไม่ได้ใส่ แล้วตรงเสื้อก็ใส่เสื้อกล้ามเกงในนะครับอันนี้ก็ดีถูกไหมได้ค่าฟรีด้วยแล้วก็ AG บวก5นะครับได้ตีเร็วธนูนี่ใส่อะไรก็ได้ครับแต่ว่าก็เชียร์ว่าเอาเป็นธนูแรงๆแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราได้ damage ที่เราตีมอนด้วยอย่างหมายถึงว่าเราไม่ได้เป็น damage จากนกอย่างเดียวถูกไหมครับเรายิงธนูธรรมดาก็ยิงแรงด้วย ก็ใช้ธนูแรงๆก็ได้ไม่ต้องไปใส่แบบว่าธนูสถานะก็ได้ ก็อย่างนี้ก็ใช้ตัว Hunter Bow ทั่วไปเลยครับของจริงไม่ต้องบวก10นะอันนี้โค้ด beta มันแจกหินเหลือๆเลยตีเล่นเฉยๆแล้วก็ off ก็เป็น off damage ตามที่เราไป ฟาร์มนะครับรองเท้านี่ใส่คิตตันปั๊มได้นะครับโอเคอยู่ได้ค่า luck 5ก็คือนกออกถี่ขึ้นถูกไหมครับอันนี้ประดับเจใส่เป็นคลิปข้างหนึ่งเพราะว่าใส่ประดับ stat 2ข้างไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวตอนเปิดจริงเนี่ยเราอาจจะต้องเว้นไว้ข้างหนึ่งไว้ใส่คลิปคิมมี่เอาไว้ตอน bot แล้ว teleport นะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ใส่เป็นบูทอันนี้มันไม่มีแบบว่าหมายถึงว่าไอตอน closed beta ที่มันแจกของให้ test มันไม่มีแบบว่ารูตันนะจริงๆตอนแรกใส่รูตันก็ได้เพราะว่าไอแบบมีรูนี่คือมันใส่ได้90ถูกไหมใส่บูทตันก็ได้ AG +2 ก็โอเคอยู่ครับก็ตรงสายเราพอตุ่มอันนี้ไม่ได้ใส่เลยก็เหมือนกันว่าใส่อะไรก็ได้ที่แบบว่ามันช่วยให้เราตีเร็วไม่ก็ตีแรงไม่ก็ได้ค่า luck ได้หมดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ของสวมใส่อ๋อแล้วก็จะมีคนถามเรื่องตัวเซตฮันเซตฮันก็ใส่ได้นะครับคือถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพของเซตฮันเต็มๆใช่ไหมเพราะเซตฮันเวลาใส่เนี่ยมันมีเบิ้ลแรงขึ้นด้วยเราอาจจะไม่ได้ใช้ตรงนั้นแต่ว่าเราก็ได้เรื่องของตีไกลได้ค่า DEX ได้ค่า AG เพิ่มอันนั้นก็โอเคเหมือนกันครับตอนแรกอาจจะแพงนิดนึงเซตฮันแต่ว่าถ้าราคาไม่แรงจริงๆก็ใส่ได้เหมือนกันสายนี้ สุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องที่เก็บเลเวลก็อันนี้อาจจะไม่ได้พาไปดูในคลิปนี้ครับเพราะว่าอย่างในช่องเนี่ยมีทำเรื่องที่เก็บเลเวล 1-99 ไว้แล้วถ้าเกิดใครอยากได้ที่ที่แบบว่าเน้น bot สบาย bot ชิลๆ bot ไม่ตายไม่เปลืองยานะครับแต่ว่าจริงๆคือของ Hunter มันจะค่อนข้างชิลครับมันจะค่อนข้างไป map ได้หลากหลายเงื่อนไขมันไม่ค่อยเยอะก็เราจะไป map ชิลๆที่เจบอกก็ได้หรือว่าถ้าเกิดสมมติมันมี map ที่เราอยากไปล่าการ์ดล่าของนู่นนั่นนี่เป็นพิเศษก็ไป map พวกนั้นก็ได้โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่ปูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.